สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน ทางช่อง
มุ่งหน้าทางใต้แล้วกลับรถ
YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ คือสิให้กลับไว้ได้สิริ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีกสิบเก้ากิโลเมตร
แน่ อันเว้าอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่ามุ่งหน้าแล้วให้กลับรถน่ะมันอยู่เทิร์นเด้อันสิริ มันเว้าใหม่ละ เคยตรงไปอีกสิบเก้ากิโลเมตร มันเป็นจังไดก็สิริเดี๋ยวนี้สองมือเลยเด้เจ้าก็ค่อยนี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวจังไดกันแน่นี่ เพิ่นว่าให้กลับรถน่ะมันเป็นยูเทิร์นน่ะนั่นน่ะข้างหน้านั่น เกือบแล้วได้นี่เกือบได้กลับรถได้นี่สิริ มันเว้าใหม่แล้วให้ตรงไปอีกสิบเก้ากิโล เจ้าเสียค่อยไปใส่กันแน่เดี๋ยวนี้ฮะ บ่ไหวเลยสิริสองมือนี่เป็นซี่เบอร์เบอร์บ่เจ้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งใหม่ก่อน จังไดล่ะนี่ เกิดเป็นมือเป็นเว้นบ่เฮ็ดหยังผิดแต่กับสิริผมก็ได้ อยู่บนถนนหมายเลขสิบสองอีกสิบเก้ากิโลถึงค่อยงอ บ่แม่นให้งอเดี๋ยวนี้ <laughs> เปิดคลิปมากกับพิษกับสิริเลย <laughs> พุ่นนะ <laughs> อีกสิบเก้ากิโลพุ่นจังค่อยๆงอจังค่อยๆกลับรถเด้ออืม ถ้าแม่นคักสิริก็ได้นะครับ กินแล้วบอกกาแฟสิริฮะ ตื่นหรือนอนหรือยังเนี่ย บอกทางมั่วซั่วหลาย สวัสดีพี่น้องละเด้เนาะ ข้าแต่ผิดกับสิริลืมเลยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นคักสิริเอ้ยเจ้าเนาะ <laughs> เอา กำลังสิไปใส่นี่นะครับมือกล้องกำลังสิไปใส่นะครับ มือกล้องกำลังจะไปบ้านหนองไฮ หนองไฮ ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือนะครับ ก็ห่างจาก เมื่อคืนนะครับอยู่ บ้านหนองกอยนะครับห่างกันประมาณ สักสามสิบสี่สิบโลนี่ละมั้งเนาะบ่ไกลนะครับบ่ไกล มือกล้องเพิ่ง ออกมานะครับก็เลาะมาเรื่อยๆนั่นแหละหาแนวกินพี่น้องหาแนวกิน เห็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดว่าสิกินเมื่อกี้ก็บ่มีที่จอดรถนะครับ แล้วก็คันผ่านเส้นนี้คันสิไปทั้งหนองเรือสิไปทั้ง หล่มสักนะครับ ก็ต้องผ่านนี่แหละนะครับบ้านฝางนะครับ มาย่ามไหนก็ต้องได้กินย่ามนั้นนะครับ อันคิดว่าคันบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ก็สิมากินข้าวโพดทั้งบ้านฝางนี่แหละนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวแซ่บหลายแถวนี้นะครับ แต่ว่าพอมาฮอดนี่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิกินก๋วยเตี๋ยวก็ผิดหวังนะครับ มาฮอดบ้านฝางนะครับ อยากกิน เอ่อ ข้าวโพดข้าวเหนียวแถวนี้ ก็บ่มีร้านใดเปิดเลยพี่น้อง ปิดเบิดสุร้านเอาโลดตั้งแต่พุ่นนะมีแต่ป้ายนะครับข้างร้านข้างในก็ปิดนะครับ ข้างหลังก็บ่มีคนขายเลยนะครับ ถ้านั้นผู้ใดผ่านเส้นนี้ก็ สิแบบ ต้องแวะกินนะนะนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ มาฮอดผิดมาฮอดบ้านฝางมื้อนี้ ผิดหวังอย่างแห้งเลยนะครับว่าได้กินข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ บ้านฝางขอนแก่นนะครับทางไปหนองเรือนะครับทางออกไปทาง พุละทางชุมแพพุละนะครับ เบิ่งทีละ ว่ามีร้านใดขายเลยข้าวโพดข้าวเหนียวช่วงนี้นะครับปกติเพิ่นสิขายถุงนึงก็ ห้าสิบบาทนะครับห่วย ข้าวมันไก่บ่อาหารตามสั่งเออ ฮ้านเป็นตานั่งดีอยู่นะครับ โอ้ใครอยู่ดอก บ่ได้กินข้าวโพดก็ได้กินข้าวมันไก่อยู่นะครับนี่นะครับ เออเออเดี๋ยวจอดนี่แหละ ข้าวมันไก่นี่แหละฮ้านกะเบิ่งเป็นตาสะอาดสะอ้านอยู่นะครับ หวังน้ำบ่อนาคือสิบ่ได้กินแล้วล่ะข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านฝางก็ได้พี่น้องนะครับ รถคันนั้นก็ยังถอยกลับมาสงสัยเห็นป้าย เห็นป้ายข้าวมันไก่ก็คือสิมากินข้าวโพดคือผมนี่แหละเบิ่งทรง นะครับรถคันนั้น อันแม่นอยู่บ่ล่ะฮะ แม่นอยู่ดอก ค่อยเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิมากินข้าวมันไก่บ่แม่นเว้ย โอ้เพิ่นแวะฮ้านพุ่นนะครับ คนละฮ้านกับเฮาเนาะนะครับ เพิ่นแวะเข้ารีสอร์ทโอ้ย <laughs> คิดว่าเพิ่นสิมากินข้าวมันไก่ <laughs> เจ้าก็ซอกแซกถ่ายเนาะมือกล้องก็สิว่าล่ะเนาะนะ <laughs> ผู้ใดเคยมา เคยเคยแวะซื้อข้าวโพดแถวบ้านฝางเนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะอ่าลางเทื่อก็จะเป็นสีม่วงนะครับช่วงนี้ อ่าเหนียวหวานชมพูนะครับนี่นะ แถวนี้เขาจะปลูกข้าวโพดขายนะครับปลูกข้าวโพดแล้วก็ขายเป็น เป็นสหกรณ์หรือเป็น เป็นสหกรณ์เนี่ยเนาะปลูกแล้วก็เอามาขายนำกันนะครับ อ่าเพิ่นปลูก นะครับแล้วก็ส่งให้สหกรณ์แล้วก็ รับจากสหกรณ์มาขายประมาณนี้แหละนะครับเท่าที่เคยถามนะครับแต่ว่าแซ่บอีหลีนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวแถวบ้านฝางนี่นะครับผมกลับสุโขทัยยามใดก็ต้องแวะซื้อนะครับกินนำทางประจำนะครับ เมื่อนี้นะครับหาแนวกินนะครับว่าสิกินข้าวอ่าว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมื่อกี้ นะครับบ่มีหม่องจอดนะครับจริงๆมันก็ขับเลยมานำละล่ะนะครับ คันเซถอยกลับไปมันก็มันเป็นทางใหญ่ได้เส้นนี้นะครับนี่ รถหลายขับเร็วนะครับ ก็เลยอดเอาคิดว่า สิมากิน ข้าวโพด ข้าวเหนียวนี่แหละนะครับ มาฮอดบ้านฝาง ผิดหวังอย่างแห้งอีกคือเก่านะครับพี่น้องนะครับ อืม นะครับ เอามาแรงนะครับพี่น้องไปม่วนนำกันเนาะนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับวงใหญ่นะครับแสงสีเสียงอลังการโดยเฉพาะตลกใหม่นี่บู๊ยพี่น้องเอ่ย ได้มาใหม่อีกคนหนึ่งนี่เอาอยู่นะครับม่วนแฮงนะครับ เล่นไปนำกันก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับตลกใหม่นะครับ แล้วก็โชว์แต่ละโชว์นี่นะครับโดยเฉพาะมาแรกนี่ เห็นบอกว่า เอ่อ อีลาปอมแปม นะครับสิโชว์ใหม่มาแรกนะครับ ไปเบิ่งนำกันเด้อนะครับมาแรกนะครับ มาแรกอยู่ บ้านหนองไฮนะครับตำบลหนองเรืออำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ ไปนำกันหลายๆเด้อพี่น้องไป เป็นกำลังใจให้กันหลายๆนะครับ มาแรงนะครับพ้อกันเด้อนะครับนี่นะครับ ลำเพลินไอดอลโชว์ นะครับไป หน้าเวทีโกโก้ม่วนๆนำกันนะครับไปเบิ่งโชว์ใหม่ไปเบิ่งตลกใหม่ไปเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไปเป็นกำลังใจให้พระเอกนางเอกนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีนะครับ ปัตตานีนะครับ ขันมาแล้วบ่ได้กินข้าวโพดก็สิได้กินข้าวมันไก่ละเนาะนะครับหรืออาหารตามสั่งนะครับ อยู่บ้านฝางนะครับ ข้าวมันไก่สุวิภานะครับเนี่ยเป็นตาแซ่บของข้าเจ้าอยู่ดอกนะครับ เบิ่งแฮนก็สะอาดสะอ้านเบิ่งแล้วนะครับนี่นะครับ ขันมากับสาวน้ำยืนนี่เรื่องความสะอาดต้องเป็นอันดับหนึ่งได้เพิ่นต้องหาร้านที่ สะอาดสะอ้านเพิ่นจึงยอมกินน้ำนะครับ คันจะไปกินทั่วทีปทั่วแดนนี่เราก็บ่พากินเด้นะครับ ลางเทื่อหิวหิวผมก็ได้นะครับ อืม หิวแห้งนะครับ อยากเพิ่นก็บ่ให้กินนะครับขับไปเรื่อยๆขับไปขับมาลางเทื่อร้อยโลพุ่นยังพากิน <laughs> เราบ่ได้มาเว้าพื้นแล้วนำนะครับสาวน้ำยืน เมื่อนี้เลขออกได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะครับสิมาเว้าสู่ฟังนะครับ มือกล้องฝันดีบอมีเลขอย่างมาบอกพี่น้องบอนะครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนอารมณ์ดีๆนะครับ อารมณ์ดีๆนะครับจังสิมาบอกมันจังสิหมาเนาะนะครับอาทิมท้ายคลิปนี้นะครับ มีความสุขหลายๆเด้อนะครับจังใดมื้อนี้นะครับมันมาเฮงๆปังๆรวยๆสุขคนนะครับ สวัสดีครับ